เกิดภาวะไตเสื่อมแล้วเอาวิตามินทั้งหมดคุณมากางค่ะ คุณตอบตัวเองให้ได้ว่าตัวนี้กินไปทำไม ตัวนี้กินไปทำไม ตัวนี้กินไปทำไม การทานวิตามินและธาตุในวินาทีนี้ที่ไตเราเสื่อม อาจจะ เกิดภาวะไตเสื่อมแล้วคุณกินวิตามินหลายๆตัวเลย เป็นคนรักสุขภาพมาก กินวิตามินมาจำนวนเยอะในระดับหนึ่ง แล้วคุณก็ถ้าคุณรู้ตัวว่าไตเสื่อมสิ่งแรกที่คุณจะต้องปรับก่อนก็คือคุณต้องเอาวิตามินทั้งหมดคุณมากางค่ะ คุณมากางดูค่ะ แล้วคุณตอบตัวเองให้ได้ว่าตัวนี้กินไปทำไม ตัวนี้กินไปทำไม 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 ตอนนี้จำเป็นที่จะต้องกินหรือลดตัวไหนบ้างนะคะ เพราะบางตัวเนี่ยถ้าคุณกินมากเกินความจำเป็นเนี่ยไตคุณไม่สามารถเอาออกได้ไตคุณไม่สามารถเอาออกได้ บอกแค่นี้นะคะ ดังนั้นคนที่ทำงานหนักที่สุดก็คือไตของคุณนั่นเองถ้าคุณ พยายามคุมอาหารก็แล้วนะคะ ยังไม่ดีขึ้น พยายามคุมอาหารก็แล้ว ยังไม่ดีขึ้นนะคะ คุณอาจจะต้องนะคะ คุณอาจจะต้องลองดูสิ่งที่คุณกินนะ ว่ามันเอาตัวไหนออกได้บ้าง คือจะช่วยไตเราได้อย่างไรบ้างนะคะ หลายท่านที่มาปรึกษาลินเนี่ย ถ่ายรูปวิตามินทุกตัวนะคะ ประมาณ10กว่ากระปุกนะ ทุกคนมาให้ดูเนี่ยลินช่วยคัดช่วยแยกให้เลยว่า ตัวนี้กินได้อยู่นะคะ ตัวนี้ยังกินไม่ได้นะคะ ตัวนี้พี่กินไปเพื่ออะไรคะ อ๋อโอเค ไม่ค่อยขับถ่ายนะคะ จะกินไฟเบอร์โอเคกินได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในรูปแบบของกลุ่มที่มันเป็นวิตามินโดดๆบางตัวนะคะ อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ในบางที รอให้ค่าไตมันฟื้นก่อนแล้วค่อยกลับไปทานก็ยังได้อยู่นะคะ เวลาที่พอเรามีภาวะไตเสื่อมแล้วนะคะ มันตีรวนทุกเรื่องจริงๆนะคะหัวใจ 2 ความดันสวิง 3 ในเรื่องของเม็ดเลือดจาง 4 กระดูกพรุนนะคะ 5 ในเรื่องของภาวะไทรอยด์ผิดปกตินะคะ สามารถที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยตีรวนได้หมดนะคะ โลหิตจาง จางมากก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยมากก็ไม่มีแรง ไม่มีแรงก็ไม่อยากกินข้าว ไม่อยากกินข้าวก็นอนติดเตียงนะคะ วนเวียนกันอยู่แบบนี้ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ